อันนี้ก็พักกินมะม่วงนะคะ นี่นะคะหลานจะขึ้นมาด้วยค่ะ กรอดนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะเอากับข้าวนี้นะคะ ไปกินที่กระท่อมข้างบนค่ะ พอไม่ชอบปสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ Memo ก็มาอยู่ที่นาอีกแล้วค่ะ วันนี้เราจะมาขุดนะคะ ทางระบาย
Ya su bone man kha kha
น้ำค่ะ ซึ่งมันจะมีทรายเยอะมากนะคะ เดี๋ยวเราก็จะขุดทรายออก เพราะว่าขุดทรายออกเสร็จแล้ว ทางมันก็จะได้โล่งๆ แล้วก็ปล่อยน้ำมันจะได้ง่ายนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพามาดูบรรยากาศค่ะ นี่ค่ะทุกคนเราก็จะขุดทรายออกแบบนี้ แล้วก็มีดินด้วยนะคะ ตอนนี้เราเจอสมุนไพรอันหนึ่ง ไม่รู้ว่าภาษาไทยเรียกว่าอะไร อันนี้ค่ะ นี่ ภาษากะเหรี่ยงเรียกว่าเซคอมเมดอ ไม่รู้ภาษาไทย
ถ้ากลายอย่างนี้คือคลอว่าด้วย
ถ้าใครรู้ช่วยคอมเมนต์ให้หน่อยนะคะ เป็นสมุนไพรเหมือนกัน
ขึ้นมาด้วย
นี่แหละพ่อ
เย่อีกคนปดด้วย
อันนี้นะคะ ทุกคนมันก็เป็นสมุนไพรเหมือนกันพ่อจ๋าได้ออกมาเจนเป็นอะไรไหมพ่อ
ชาชาชา
อันนี้แบบปวดหลังปวดเอวเมื่อยเนื้อเมื่อยตัว
แต่วันนี้นักไปกันเลยวันนี้
เขาเรียกว่าหญ้าหญ้าถอบปล้อง บ้านเราก็เยอะนะคะ ไปต้ม ดื่มกินทุกเช้าเย็น ทำให้ร่างกายแข็งแรงด้วย นี่ เอาที่มันดีๆดีกว่า เจอสมุนไพรสองอย่างเลยค่ะวันนี้ อันนี้ก็พักกินมะม่วงนะคะ เอามะม่วงมาด้วย หลานตัวแสบก็มากินด้วย นี่นะคะ ทุกคนวันนี้เราจะมากินข้าวที่นี่ค่ะ แบกของมาเยอะมากเลยนะคะ นี่เรามาช่วยกันหลายคนค่ะวันนี้มีพี่ชายน้องเขยมาด้วยนะคะ เอาเราก็จะขุดที่เป็นร่องน้ำ
ขนาดเขตปลอได้เลย
ปีนี้ไม่ค่อยมีทรายเยอะเหมือนปีที่แล้วที่เราเยอะมาก
แต่ที่
อันนี้เหลืออีกยาวนะคะ ที่เรายังไม่ได้ขุด ละไหมหรือเปล่า ต้องมาเบิ่งไปแล้วก็ ไกลปากเฮ็ดได้ที่หมอ
เที่ยวแล้วกูนะ
เลิกกู
เนี่ยแท้เดี๋ยวดู
เยี่ยม เดี๋ยว Memo กับหลานจะพากันไปเก็บมะม่วงนะคะวันนี้หลานขึ้นนำหน้าไปแล้วขึ้นเก่งมากขึ้นเขาเก่งมากค่ะหลานใช้ตัวแสบ เล่โบกลับอยากกันแล้วบ่อย แล้วบ่อย แล้ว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 นี่หลานชายมุก <laughs> เราก็จะมามุดกันแถวๆนี้แล้วนะคะ ตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงโอ้ทุกคนเราเจอมุก ลูกมันสุก เหมือนมันจะสุกเลยนะลูกเนี้ย ดิซล่ามีดอกเหรอพ่ออะ บอย อืมสื่อพระดาโอดาไปท่อนเนาะพอที่ไอ้ดาท่อนเขา เฮ้ย ดูคนให้เราอดทานดา ตอนนี้ก็ขึ้นมาที่บนต้นมะม่วงแล้วนะคะแต่ว่าหลานชายตัวแสบเราจะขึ้นด้วยนี่ค่ะทุกคน นี่นะคะหลานจะขึ้นมาด้วยค่ะ กรอดแล้วจ๋อ ถ้าเสีย ขึ้นไม่ได้ก็จะขึ้น นี่ค่ะทุกคนมะม่วงพันธุ์นี้มันจะเปรี้ยวเมโมไม่รู้ว่ามันชื่อพันธุ์อะไรนะคะ มีลูกเยอะมากค่ะช่วงนี้แต่ก็ยังไม่สุกนะคะ นี่ค่ะทุกคนอันนี้คือจะเป็นลูกเปรี้ยวๆนะคะ ก็จะเอาไปยำกินกันค่ะตอนนี้นะคะเราก็เก็บมะม่วงเสร็จแล้วค่ะทุกคนดูหลานชายดูแสขึ้นขึ้นได้แต่ลงไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปยำมะม่วงกินกัน นี่ธรรมชาติมากเลยแต่ว่าอากาศเริ่มร้อนแล้วนะคะตอนนี้ หลานชายตัวแสบทำอะไรกรอบมันด้วยหรอ
เลยเลย ผ่านรถที่มาได้
หลานจะมาช่วยนะคะ
เลยต่อเลยต่อเลยต่อ เลยเลย ก็ปรับผ่านกันหน่อย อี
เลือดเปิดละเนี่ยช่วย
อ๋อ ปล่อยแล้วปล่อยแล้วเลย
ได้ไหม
เลย ความร้อนเลย
ตะโกเลย ร้อนแล้วค่ะตอนนี้ เดี๋ยวโมโมจะมายำมะม่วงนะคะนี่มายำมะม่วงใกล้ริมสระน้ำเลยค่ะ วันนี้ก็คือ ที่นาอากาศร้อนค่ะโมโมก็เลยมาที่ใกล้ๆกับแม่น้ำนะคะจะได้เย็นๆวันนี้เราจะมากินข้าวกันที่นานะคะ ค่ะเมโมก็ ซอยเปลือกมันออกเสร็จแล้วนะคะก็จะมาสับสับสับให้มันเล็กลงค่ะแล้วก็จะใช้มีดใหญ่ๆนี่แหละเพราะว่าไม่ได้เอามีดปอกมานะคะ ซึ่งเมโมอาจจะใช้น้ำพริกดำนี่แหละค่ะมาทำ อืม เปรี้ยวมาก ตอนนี้นะคะเราสับเสร็จแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวจะเอามายำแล้วนะคะ เดี๋ยวล้างมีดแป๊บนึง นี่พี่โมก็จะใช้สมุนไพรแล้วก็ใช้พริกตรงนี้นะคะ ที่เราเอามาจากบ้านเลย ใช้พริกดำด้วย อันนี้พริกดำที่พี่โมขายนะคะ น้ำพริกดำกะเหรี่ยงค่ะ ไม่ไม่บ่ม ให้เราพลัดด้วยเลยด้วย น้ำพริกดำกะเหรี่ยงนะคะ จะเล่นดูเราพลัดด้วยชื่อเนาะเจ๊ ดูมาเลย ก็ใส่ชูรสนิดนึง ใส่เกลือนิดหน่อย ตอนนี้นะคะทุกคนน่ากินมากใส่พริกใส่เกลือใส่ชูรสไปเรียบร้อยแล้วค่ะ รู้สึกเสียวปาก น้ำตาเอ้น้ำลายสอแล้วตอนนี้นี่ค่ะหน้าตาประมาณเป็นแบบนี้นะคะอันนี้คุณแม่กินไม่ได้เดี๋ยวโมจะทำอันใหม่ให้คุณแม่ที่ไม่ใส่พริกเยอะนะคะ ไม่ใช่ไหม เดี๋ยวโมจะมาผสมน้ำพริกดำนะคะ อันนี้เราก็จะกินกันใน แบบนี้เลยอันนี้น้ำนี่ใช้น้ำนิดนึง น้ำเปล่าด้วยนะคะ ไม่ผสมเยอะนะคะเราจะมากินช่วงตอนเที่ยงนิดนึง กินที่กระท่อมนานะคะ อันนี้ใส่ชูรสนิดนึงค่ะ แล้วก็ใส่เกลือเพิ่มนิดนึง อันนี้คือถ้าสมมติว่าเรากินไม่หมดเราก็สามารถเก็บได้อยู่นะคะน้ำพริกดำ นี่ค่ะ นี่เราก็จะจิ้มกับผัก เป็นผักแว่นนะคะ อืม ตอนนี้ได้ละ ก็ผักแว่น นี่นะคะก็จะกินกับผักแว่น เดี๋ยว 这块没得多来个来了家庭也的，去么个不呢？啊，对了，吃了的把提了么？我到把什么？ดู เดี๋ยวเราจะเอากับข้าวนี้นะคะ ไปกินที่กระท่อมข้างบนค่ะ ในโมก็จะมาเก็บผักกูดเพื่อมาจิ้มกับน้ำพริกด้วยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ผักกูดเยอะมากเลยค่ะ กำลังอ่อนๆเลย แถวนี้ก็จะมีผักกูดให้เราตลอดเลยค่ะ นี่ ตอนนี้ก็ได้มานิดนึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปกินแล้วค่ะทุกคน พร้อมกับ นี่ เขาเรียกว่าเล็บมือนางหรือเปล่าแล้วก็มีผักแว่นด้วยนะคะ นี่นะคะ เราก็จะมากินข้าวที่กระท่อมนา
Allah du benya ta sistem du ada du thoran
สูง กว่า ข้างล่างเยอะมาก
kona
เมนูวันนี้ก็จะมีแกงข้าวเบอร์ด้วยนะคะ
kita ngambil du.
ก็มีน้ำพริกกระเหรี่ยงดำ แล้วก็มี
Na
ยำมะม่วงค่ะ
ba chu ang.
แล้วก็จะกินกัน ก่อนเวลาเที่ยงนิดนึงนะคะทุกคน เพราะว่ามันร้อนมากค่ะ คุณแม่ก็พร้อมกินแล้วค่ะตอนนี้ นี่แหละค่ะทุกคน เราก็จะจบคลิปตอนกินข้าวนี้นะคะ แล้วก็เจอกันในคลิปต่อไปนะคะ